WorldPlant แลนด์สไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวิลด์แพลนท์อะมิโนเวิลด์แพลนท์ไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจครับและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรอันนี้คือความสุขของนักการเกษตรที่สำคัญครับวันนี้เรามาติดตามกันอยู่ที่หมู่สามครับบ้านเขาบ่อแป้งนะครับตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขามีผลิตภัณฑ์สามเกลอใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเขาบอกว่าหมอนทองของเขาครับหนึ่งร้อยยี่สิบต้นอายุ สามสิบ ปีแล้วก็มี ห้าหก ปีด้วยนะครับเจ็ดสิบกว่าต้นที่สำคัญครับเขาบอกว่าปลดหนี้ปลดสินได้เพราะสามเกลอจริงๆแล้วเคยได้ผลผลิตสูงสุดเป็นมูลค่าสามล้านกว่าบาทตอนนี้พอผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ออกมาก็ใช้ตั้งแต่มกราหกแปดวันนี้กุมภาไปปลายเขาบอกว่าไม่เคยเห็นดอกออกขนาดนี้มาก่อน สามสี่ รุ่นภูมิใจจริงๆกับสูตรใหม่วันนี้เราเจอเจ้าของสวนนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญชำนาญการด้านการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
จะอ่อน
ครับนามสกุลครับ
รัตนวิจิตรครับ
ครับผมชื่อเล่นมีไหมครับ
อ่อนนะ
อ้อนนะครับ
<laughs>
<laughs> อ้อนกันแต่เช้าเลยว่างั้น
ครับครับอ่อนเปล่า
นะครับ ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
ปนัดดาทำสนิทค่ะ
ครับพี่ปนัดดาครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ พาผมมายังสวนแห่งนี้เพราะอะไรครับ
ตอนเราเริ่มทำคู่หูปีแรกเลย เราก็มาหาพี่ชายเราก่อน
อ๋อนี่เป็นพี่ชาย
ครับไปถ่าย
ใช่ค่ะพี่ชายค่ะ
อ๋อครับ
เราก็มาแนะนำพี่ชายให้ใช้บอกว่าสูตรคู่หูของเราเนี่ยสามเกลอเวิลด์แพลนท์พร้อมด้วยหญิงเกษตรนะคะมันใช้ดี เราบอกว่ามันเป็นอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ต่อไปถ้าใช้เต็มที่อ่ะมันจะลดต้นทุนจากการที่ใช้เคมีลงมาบ้าง พี่ชายก็ใช้เคมีเยอะ
อ๋อ
เราก็อยากให้เขาใช้แบบน้อยลง เขาก็เลยใช้ตัวเนี้ยจริงจัง แล้วก็มันก็ได้ผลนะคะ
ผมมาถามพี่อ้อนครับมาใช้ตอนนั้นปัญหาของทุเรียนของเรานะ่ะมันมาแก้ไขเรื่องอะไรครับ
ครั้งแรกก็ดูต้นต้นมันจะป่วยจะเป็นโรคนะแล้วเราไปใช้ตัวนี้พอใช้ตัวนี้ปั๊บมันจะหลัดเต็มหมดนะ
อ๋อมันเป็นแผล
หากนะ แผลเป็นแผลมาเลยฮะ
แผลเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากเป็นโรคไอ้ท็อปลาฮะ
ท็อปเทล่าไฟท็อปนะฮะ
ฮะไฟท็อปแผลใหญ่ๆ
แล้วพอมาใช้แก้ปัญหาตอนนั้นแล้วเราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับต้นของมันครับ
คือคือว่าเปลือกหรือต้นลำต้นเนี้ยเนื้อผิวมันจะหลัดหลัดเข้าหากัน
ครับ
จะเนื้อเต็ม
พอเนื้อรัดเต็มก็หมายความว่าท่อน้ำเลี้ยงอะไรกันต่างๆเขาก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นนะหาย
ถูกไหมครับหาย
หาย
ถึงขั้นหายเลย
หายแล้วก็เปลือกไม้จะออกมา
ครับ
ออกมาแต่สวยงามมากพอหายปั๊บผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะ
พอมันเพิ่มขึ้นอย่างเนี้ย เห็นว่าตอนก่อนหน้านั้นไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้เกี่ยวกับเรื่องสารปรับปรุงดินทั้งหลายเป็นหนี้เยอะไหมครับตอนนั้น
พอฉะนั้นก็ตกสองสามล้านนะมา
สองสามล้าน
ครับ
แล้วพอหลังจากที่เราเห็นว่าต้นหายดีแล้วมีกิ่งก้านมีดอกมาแล้วแล้วไปช่วยปลดหนี้ยังไงบ้าง
พอถึงปีปั๊บลาได้เงินก่อนเนี่ยทายหมดเลย
หายหมดเลย
หลุดก็หมด
โอ้โห
ไม่เห็นติดหนี้ใครเลยเจ้านี่
ก็หมายความว่าผลผลิตมาเต็มถึงขั้นสามล้านก็เรียกว่าหายหมดเลย
เต็ม หมดเลย
เอาล่ะครับนั่นคือตอนที่ขนาดใช้มาตั้งแต่ปี
ผลผลิต
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถูกไหมครับแล้วเราได้นำเอาสามเกลอนวัตกรรมสูตรใหม่ที่บริษัทเวิลด์คลาสทำเนี่ยเข้ามาใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับ
ครับ ตั้งแต่เดือนมกราครับ
ปีนี้
ปีนี้ครับ
อ๋อปีนี้นะครับก็หมายความว่าตอนนั้นมาในช่วงทำดอกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับเรามาใช้ฉีดพ่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
พอฉีดผลก็พยายามเกิดผลผลิตผมเยอะแล้วก็ดอกก็ดกเดือสามดอกอ่ะ
ดอกออกมาสามชุดก็หมายความว่าเราจะเห็นผลเนี่ยติดกันสามรุ่นด้วยกัน
ครับ สามรุ่นนะ
เอาละครับนี่คือหนึ่งในสูตรใหม่ที่ทำให้พี่อ้อนเกิดติดใจ
ครับ
แล้วถามต่อนะครับว่าไอ้แผลต่างๆกิ่งก้านต่างๆใบต่างๆเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้มาเดือนกว่าๆกับสองเดือนเนี่ยเข้าเดือนมกราแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาเนี่ยที่เป็นแผลเป็นป่วยอะไรเนี่ยจะหายหมดเนื้อหลัดมาเต็มแล้วก็ไอ้กาวเนื้อกาวก็จะรัดหนา
อ๋อ
แล้วก็ผิวอ่ะจะสมบูรณ์สวย
สวยนะ
สวย
ก็หมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปทำให้เกิดดอกเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ขณะที่ต้นอายุขนาดเนี้ย
ครับ
พี่อ้อนทำมานานเนี่ยเรียกว่าพักพวกกันเนี่ยก็ปลูกทุเรียนประมาณรุ่นนี้ถูกไหมครับ
ครับ
คนอื่นเขาอะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็สู้ที่นี่ไม่ได้ฮะ ทีนี้แน่นอนว่าเพราะว่าไอ้การใช้ผลผลิตเนี่ยพอใช้ตัวนี้มาปั๊บเนี่ย มันเพิ่มผมสามสามรอบเนี่ยนะสวนเนี่ยสามรอบเลย
ครับโอ้นี่แล้วเพื่อนของพี่อ้อนเนี่ยเขาได้มาดูบ้างไหม
ก็ก็มามาดูตัวอย่างไปแล้ว
แล้วเขาถามว่าไงวะพี่อ้อนใช้ตัวไหน
ผมใช้ตัวเนี้ย
เหรอ
ครับ
บอกเขาอย่างเงี้ย
บอกใช้ตัวนี้เลยแล้วพอใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยเรามีความภูมิใจอย่างว่า ทั้งรากทั้งโคนทั้งอะไรเนี่ยที่เคยเป็นปัญหาอยู่จะหายไปด้วย
ครับ
และผลผลิตจะออกมาตามปกติที่เคยใช้ ถึงถึงว่าเราคงจะมีความสบายใจอย่างว่าเรื่องผลผลิตเรามาทุกปีถึงจะป่วยจะอะไรจะมาทุกปีเลย
โอ้โหแล้วพี่อ้อนครับในฐานะที่ว่าเราทำการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย คนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะใช้พวกเคมีถูกไหมครับ
ครับเคมีฮะ
ใช้เคมีและผลผลิตเขากับเราเนี่ย มันต่างกันเยอะไหม
อ๋อถ้าต่างเยอะไหมก็ผมตอบแบบสองอย่างฮะ
ครับ
หนึ่งลงทุนก็เราลงทุน มันก็ลงทุนก็
เคมี
แค่มีมีก็ลงทุนก็ตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ
เราลงทุนน้อยแต่ผลผลิตจะได้มากกว่าเพราะว่าเรามาใช้ตัวนี้ปั๊บนะผลผลิตมันเพิ่มแล้วก็การเก็บการป่วยมันลดลง
ก็หมายความว่าทั้งต้นทุนของเราก็ลดลง
ลดลง
แล้วเราใช้ตัวนี้นะครับสามเกลอ
ครับ ครับ
นวัตกรรมใหม่นี้ก็ลดลงไปทุกอย่าง
ลดลง
ครับผมเอาละครับเห็นว่าใบดีดอกออกมาเต็มมี สามสี่ รุ่นเราคาดว่าลูกหนึ่งเนี่ยเราจะได้สัก กี่กิโล
อ่าโดยผมตีแล้วตกก็สามโลครึ่งขึ้นไป
สามโลครึ่ง
ครับ
ไปถึงห้าโล
ครับ
โดยมาตรฐานเลยทีเนี่ย
ครับมาทานคือสี่โลแหละมาทาน
ครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยรสชาติหนามรูปทรงมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งครับ
ผลผลิตตัวนี้พอใช้เสร็จแล้วเนี่ย รูปทรงทรงสวยผลผลิตก็เข้ามาตามปกติพอพอผลยาผลอะไรไปแล้วนะไอ้ตัวนี้มันจะตกหายไปคือกลับเพิ่มผลผลิตมาลาก็หายไปด้วยมีความสบายใจ
อ๋อ
อ่าลาก็กิ่งโคนเนี่ยมันหายไปด้วย
เออ
หายจากป่วยฮะ
หายจากป่วยครับหมายความว่าเขาหายป่วยด้วย
ครับ ครับ
และผลผลิตก็ได้น้ำหนักด้วยผิวสวย
สวย
รสชาติเวลาเขามาเก็บเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติเนี่ยอร่อย
อ๋อครับ
พูดตรงๆว่าอร่อยเขาเขาซื้อกินปั๊บอะไรเนี่ยเขามาแม่ค้าก็ติดตามมาก็เอออย่างนี้ดี
พอใช้คำตรงนี้ว่ารสชาติไม่ต้องตรวจสอบกันครับ
ครับ ครับ
เพราะความอร่อยนั้นเป็นที่ติดใจของผู้ที่มาซื้อและก็รับประทาน
ครับ
สูงสุดเราเคยได้มากี่ล้านครับ
ตามลาดปลา
สามล้านกว่า
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับมืออาชีพอย่างนี้ปีนี้เห็นดอกอย่างนี้ผลมี
ครับ
สามสี่ รุ่นเอาปีนี้บอกผมเป็นตันมาสิว่าเราเห็นเนี่ยจะได้สักกี่ตันสามสิบตันถึงไหม
สามสิบปลาฮะ
สามสิบกว่าด้วยนะครับ
อ่าคาบลาสามสิบปตัน
สามสิบกว่าตัน
ครับ
ในฐานะที่พี่อ้อนครับเราเห็นว่าปีนี้นะครับทั้งลดต้นทุนด้วยทั้งเพิ่มผลผลิตด้วยอย่างนี้ความสุขใจอย่างนี้อยากจะบอกคนอื่นที่เขาทำสวนและมีทุเรียนที่อายุมากๆบางทีเขาไม่มีทางออกอ่ะ
ครับ
เขาไม่รู้จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรพี่อ้อนอยากจะบอกเขายังไงครับว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่จะเหมาะกับทุเรียนที่มีอายุแล้วก็ทุเรียนที่รุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาสามารถดูแลเขายังไงครับเรียนเชิญครับ
ครับผมผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าผลผลิตที่ผมได้ปีเนี้ยผมผมเห็นผลผลิตแล้วมีความสุขอย่างว่าเออผมได้ผลผลิต ที่ทำมาผลผลิตผมมาสวย สวยทั้ง ลูกทั้งดอกทั้งใบสวยหมดคนทำสวนถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันมีความสุข ครับ
ก็ครับ
มีความสุข
ความสุขจริงๆนะครับนี่จากผู้ที่เรียกว่าในชีวิตของท่านนั้นครับอยู่กับสวนอยู่กับการทำงานที่เรียกกันว่าหนักมาโดยตลอด
ครับ ครับ ฮะ
และวันนี้ท่านก็ภูมิใจครับว่าส่งต่อมอบความสุขนั้นให้กับลูกกับหลานแล้วนะครับที่สำคัญครับณวันนี้ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ดีๆครับจะไปแวะเวียนหาท่านช่วยบอกพี่น้องที่กำลังลังเลลังใจด้วยเถอะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำชาวสวนทุกสวนนะคะ ถ้าเราใช้เวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ หรือว่าหญิงเกษตรร่วมด้วยอ่ะผลผลิตของท่านจะเพิ่มพูน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้และรวยรวยค่ะ
โอ้โห คำนี้ครับคือคำที่ถูกใจเกษตรกรทั่วประเทศ เพราะคำว่ารวย รวยอย่างที่เรียกกันว่าเป็นอินทรีย์ ปลอดภัยทั้งชีวิต ความยั่งยืนของเกษตรกรคือมีเงินแล้วชีวิตมีความสุข ความสุขที่ยั่งยืนนี้นะครับจะไปส่งมอบกับทุกๆสวน และทุกสวนครับก็จะมีความยั่งยืนทั้งเงินทองและชีวิตที่มีความสุขอย่างพี่ชะอ้อนของผมนะครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะไปเจอทุกสวนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนทั่วประเทศครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง เย้